การพระคุณเจ้า ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ในนามของกระทรวงวัฒนธรรม ดิฉัน มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความภาคภูมิใจ ให้กำลังใจกับทุกๆท่านที่ได้รับเกียรติบัตรและโล่รางวัลอันทรงคุณค่าในวันนี้ค่ะ มรดกทางวัฒนธรรม เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ที่จะสะท้อนตัวตนทั้งในอดีต ปัจจุบันและในอนาคต เป็นความรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมพื้นบ้าน ศิลปะการแสดง ประเพณีและงานเทศกาลต่างๆ การปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล งานช่างฝีมือดั้งเดิม การละเล่นพื้นบ้าน ซึ่งล้วนถูกสร้างขึ้นมาและมีการสืบทอดต่อกันมา มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม อย่างไรก็ดีค่ะ ยังเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน องค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่น เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างสมานฉันท์และยังก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และมีการสร้างรายได้ให้กับผู้คน ดังนั้นค่ะ การที่จะส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จึงต้องมีการมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อประโยชน์ของชุมชนเป็นหลักค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนี้ ในยุคนี้ค่ะ อาจจะส่งผลทำให้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหลากหลายรายการกำลังโดนคุกคามจากปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยเทคโนโลยีที่รวดเร็วและทันสมัย ซึ่งอาจจะส่งผลให้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่เป็นฐานรากเนี่ยกำลังจะถูกลบเลือนและสูญหายไป ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองค่ะได้ตระหนักถึงความสำคัญ และในการรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนี้ จึงได้มีกำหนดมาตรการเพื่อร่วมกันส่งเสริม อนุรักษ์ ฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำบัญชีในพื้นที่จังหวัดต่างๆ การประกาศขึ้นทะเบียนบัญชีและการยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ผู้ทำประโยชน์ รวมถึงผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ทักษะ ซึ่งในงานนี้ค่ะ การจัดงานไทยฟุ้งปรุงไทยในวันนี้ ไม่เพียงแต่จะทำให้พวกเราได้รับรู้ถึงรสชาติอาหารไทย ที่มีคุณค่าและอาจจะถูกลืมเลือนไปเท่านั้นนะคะ เรายังมีการเผยแพร่รายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไทยหลากหลายสาขาค่ะ ที่จะได้นำมาสู่เสนอผ่านทางเวทียูเนสโกไม่ว่าจะเป็นนวดไทยโนราสงกรานต์รวมไปถึงที่เรากำลังจะพิจารณาในปลายปีนี้นะคะ ซึ่งได้แก่ต้มยำกุ้ง และมรดกร่วมเคบายาที่เราเสนอร่วมถึงกับ สี่ ประเทศด้วยกันนะคะ ซึ่งมีไทย มาเลเซีย บรูไน อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ทราบมาว่าในการจัดงานในครั้งนี้ได้ร่วมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ จากผู้ร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ เครือข่ายทางวัฒนธรรม ตลอดจนอินฟลูเอนเซอร์ที่ช่วยกันสร้างกระแสการรับรู้และตระหนักถึงคุณค่าของมรดกปัญญาทางวัฒนธรรม ทั้งในจังหวัดและในตัวประเทศไทยเองนะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทยให้ดำรงอยู่ และก็ยั่งยืนสืบไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูงนะครับและในช่วงต่อไปนะครับจะขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะครับได้เปิดงานไทยฟุ้งปรุงไทย Thai Taste Thai Fest สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการนะครับโดยจะให้ท่านนะครับได้สัมผัสบริเวณหน้าจอ backdrop ของเวทีนะครับเพื่อเป็นการเปิดงานของเรานะครับและช่วงนี้ก็ต้องขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่านพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วร่วมนับถอยหลังไปด้วยกันนะคะ ห้า
ห้า
สี
สี่ สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่
หนึ่ง
ง ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ตบมือดังๆด้วยครับ
และนี่ก็คือพิธีเปิดงานไทยฟุ้งปรุงไทย Thai Taste Thai Fest สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม และผู้สนับสนุนการจัดงานร่วมบันทึกภาพที่ระลึกรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านวิเชียรสุขสร้อย เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านประสบเรียนเงิน อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ท่านชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ท่านสำรวยนักการเรียนผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านวินัสสมบัติสิริผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านลิติกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ท่านวราพันธ์ชัยชนะสิริ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ท่านเอ็มออนชาวสวน ผู้แทนอธิบดีกรมศิลปากร
ครับในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณสมพงษ์ตรีภพนาถนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจศูนย์การค้าบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนครับ และคุณจรูนรัตน์สาลีกรรมการผู้จัดการบริษัทพาราไดซ์พาร์คจำกัดครับ และคุณบริพันธ์ชัยภูมินายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยและคุณพิมพิชาวัฒนการุณวงศ์นะครับหัวหน้า หัวหน้าช่องเจ็ด เอช ดี นะครับ และคุณภูพานเพชรปฐมพร อุปนายกและฝ่ายกิจกรรมพิเศษ และคุณจอมขวัญกัลยากรรมการและฝ่ายปฏิคม ขอเรียนเชิญครับ
การบันทึกภาพชุดแรกนะคะ ท่านประธานในพิธีรวมถึงคณะผู้บริหารและผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ บันทึกภาพร่วมกันด้านบนเวทีค่ะ บรรยากาศในวันนี้เราจะบันทึกทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว บรรยากาศภายในงานรวมถึงพิธีเปิดงานนะคะ และในวันนี้เราก็ยังมีผู้รับชมผ่านทาง Facebook Live ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ ลำดับถัดไปการถ่ายภาพชุดที่สอง เรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมยังอยู่ด้านบนเวทีนะคะ และขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนหน่วยงานดังต่อไปนี้ค่ะ นางสาวทัศนีเมืองแก้วหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางพัชรินทร์พัดทองผู้ตรวจผู้ตรวจการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นายสิงห์ลิ้มพิรัตน์ผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว นายนันทศักดิ์โชติชนะเดชาวงศ์ผู้แทนกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพดุงพรหมมูลกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับและขอเชิญ ผู้ทรงคุณวุฒิของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในกิจกรรมหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นด้วยนะครับ รองศาสตราจารย์ บำเพ็ญเขียวหวานนะครับ คุณจรงศักดิ์รองเดชหรือพี่สตังภัตตาคารบ้านทุ่งนะครับ แพทย์แผนไทยประยุกต์อุบลรัตน์มโนศิลป์ขอเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมรวมถึงผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน เยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานนะคะ